มาพบกับผมช่อง TechinKup กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแปลสกิลน้องเจียงหนานหนาน srp นะครับผมซึ่งตอนแรกผมเข้าใจผิดคิดว่า น้องนางเนี่ยคือเสี่ยวอู่นะพอเห็นวิญญาณยุทธเป็นกระต่ายอรชรเหมือนกัน แต่ที่จริงแล้วนางคือเจียงหนานหนานนะ ในจอมยุทธภูตถังซานภาคสองนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครหลักเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เรามาดูสกิลของนางกันเลยครับผม ก็ที่สกิลเรียกใช้นะ เป็นสกิลกดใช้ที่ศูนย์ดาวนะ ผมจะรีวิวที่ศูนย์ดาวก่อนนะครับผม ก็ที่ศูนย์ดาว ตัวนางนะเมื่อใช้สกิลก็จะปลดปล่อยทักษะโดยไม่ใช้พลังวิญญาณ แล้วก็จะเข้าสู่สถานะกายทองคำไร้เทียมทาน ซึ่งเป็นจุดเด่นของตัวละครตัวนี้ และหลังจากเข้าสถานะนี้แล้วก็จะสร้างความเสียหาย ห้า ครั้งเท่ากับ ห้า ล้านเท่าของพลังโจมตีของเธอให้ศัตรูแบบสุ่ม กายทองคำไร้เทียมทานนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พลังวิญญาณจะไม่เพิ่มและถูกหัก เก้าสิบห้า หน่วยต่อวินาที ผลเอฟเฟกต์จะสิ้นสุดลงเมื่อพลังวิญญาณเหลือศูนย์ พลังโจมตีพื้นฐานของเจียงหนานหนานจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะโจมตีเป้าหมายแบบสุ่ม ที่ สอง ดาวเป็นต้นไปนะครับผมจะได้ความสามารถเพิ่มก็คือจะได้รับสถานะกายทองคำไร้เทียมทานเป็นเวลา ห้า วิ และระหว่างนั้นก็คือจะได้รับพลังวิญญาณตามปกตินะครับ คือตัวละครตัวนี้ถ้าให้อยากเก่งอยากใช้งานประสิทธิภาพของสกิลได้ดียิ่งขึ้นก็คือควรจะ สอง ดาวขึ้นไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างสกิลของนางกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาให้ดูตัวอย่างสกิลที่ตรงหน้านี้นะครับ ไปครับ ว่าการทำงานของสกิลนางนะ จะเป็นประมาณไหนนะครับอ่า นี่เนี่ยเมื่อเข้าสู่สนามนะ อ่า ร่างนางจะเป็นร่างสีทองนะ ก็คือเข้าสู่สถานะ อ่า กายทองคำไร้ไร้เทียมทานแล้วนะ เนี่ย ถ้าเป็นร่างสีทองเนี่ย แต่ถ้าที่ศูนย์ดาวหนึ่งดาวเนี่ย เริ่มมาจะไม่มีร่างทองนะ ต้องเป็นที่สองดาว ถ้าเป็นที่สองดาวเนี่ย เริ่มมาก็จะอยู่ในร่างทองนี้เลยนะครับผม นี่ สังเกตดูนะ แล้วนางจะอยู่สถานะนี้จนกว่าเกจสีรุ้งข้างล่างนี้จะหมดนะครับ อ่า เมื่อเกจสีรุ้งนี้หมดแล้ว ร่างนางก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ จะไม่เป็นสีเหลืองทองนะ แล้วเกจนางก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่า หลักการทำงานของมัน และเมื่อเกจเต็มนะครับผม นางก็จะเข้าสู่ร่าง กายทองคำไร้วิญญาณอีกรอบนึงนะครับ อ่า เปิดอันติไปก่อนนะครับผม แล้วก็เข้าสู่โหมด ร่างทองครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม นะ มา เดี๋ยวจากนั้นผมจะพา อ่า มาดู วงแหวนกันนะครับผม ว่าวงแหวนวิญญาณของนางเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง งั้นมาดูที่ทักษะวิญญาณที่หนึ่งกันก่อนเลยครับผม ทักษะวิญญาณที่หนึ่งนะ ทักษะวิญญาณที่หนึ่งของนางนะครับผม จะสร้างความเสียหาย แปดจุดสองหก เท่า ของพลังโจมตี เมื่ออยู่สถานะกายทองคำจะโจมตีซ้ำ และที่ระดับวงแหวน สามแสน ปีขึ้นไปนะ วงแหวน สามแสน ปีขึ้นไป หากมีตัวเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะโจมตีตัวนั้นนะครับ อ่า ถ้ามีตัวเลือดน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เจียงหนานหนานจะเลือกใช้สกิลนี้โจมตีตัวละครตัวนั้น ยิ่งระดับวงแหวนปีสูงขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพของสกิลก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ต่อไปเป็นทักษะวิญญาณ ทักษะที่สองนะ สร้างความเสียหายกายภาพ ห้า ครั้งเท่ากับ สามจุดห้า ล้านเท่าของพลังโจมตี ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในสถานะ กายทองคำไร้เทียมทาน อ่า และที่วงแหวน เก้าแสน ปี หรือ เก้าแสนเก้าหมื่น ปี ถ้าผมแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ จะสร้าง damage เพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต สูงสุดของเป้าหมายนะ เมื่อเสี่ยวอู่อยู่ในสถานะกายทองคำไร้เทียมทาน ซึ่งก็คือ ถ้าอยากให้เก่ง ผมว่ามองว่าทักษะ วิญญาณที่สองเนี่ย คุ้มค่าที่จะลงทุนวงแหวน เก้าแสน ปีนะ ดูโกงมากเลยอะ ต่อไปนะ ทักษะที่สาม เมื่อใช้ skill แล้วไม่ติด critical skill ครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หก ล้านเท่าของพลังโจมตี อ่า skill นี้ก็ดีนะครับผม และเมื่อ วงแหวนปีสูงขึ้นนะ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ โดยสูงสุดที่ประมาณ อืม แปดจุดห้า ล้านเท่านะ อืม ต่อไปเป็นทักษะวิญญาณที่สี่นะครับ ซึ่งทักษะวิญญาณเนี้ยจะเป็นเหมือนการลดสถานะของศัตรูและเพิ่มพลังให้ทั้งทีมเรานะ ตามตัวละคร srp ฝั่งเรา ซึ่งทักษะวิญญาณที่สี่เนี่ยตัวละครระดับ srp เนี่ยจะมีเหมือนกันหมดเลย ซึ่งมันเป็นทักษะที่โกงมากทำให้ตัวละครที่ระดับต่ำกว่าระดับ srp เนี่ยสู้ตัวละครระดับนี้ไม่ได้เลยนะครับผม ต่อมาเป็นทักษะวิญญาณที่ห้านะ การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังวิญญาณ สองร้อย หน่วย cooldown สามสิบ วินาที ทักษะวิญญาณที่หกนะครับ การโจมตีพื้นฐานมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาทีนะครับ cooldown สิบห้า วินาที ผมมองว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ damage เดี่ยวแรงมากนะครับผม และสามารถใช้งานได้ยาวๆยัน end game เลย และก็วงแหวนนะ เรื่องวงแหวนนะ ถ้าเพื่อนๆมีวงแหวนปีสูงๆนะควรมาเน้นที่ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง สอง สามนะครับผม มันจะเป็นการที่คุ้มค่านะ ส่วนทักษะที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเหมือนกับทักษะเสริมนิดๆหน่อยๆ ปีสูงขึ้นก็มันก็เก่งขึ้นแหละ แต่เก่งขึ้นได้ไม่มากเท่ากับสามทักษะแรกนะครับ ส่วนตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครแจกนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาเล่นเกมถังซานเวอร์ชั่นที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนี่ย ก็จะได้รับตัวละครตัวนี้ไปเลยนะครับ แบบไม่ได้เติมนะครับ ซึ่งการรับตัวละครตัวนี้นะ สายฟรีก็สามารถครอบครองได้โดยการทำ quest นะครับ ก็นี่เลย quest ของเจียงหนานหนาน srp นะ เพียงแค่เพื่อนๆทำภารกิจให้ครบนะครับ มันก็จะแจกเศษไปทั้งหมดอ่าไม่แน่ใจนะว่ากี่เศษแต่การันตีแน่ๆได้เลยตัวหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็จะขอบคุณมากนะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะมาเล่นเกมถังซาน Reload นะ ถ้าเป็นชื่อไทยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่อันนี้เป็นของเอ่อ x เจ็ด Game นะ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ แล้วก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
คนที่เล่นเกมนี้แล้วรู้สึกติดขัดนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ปุ่มตรงนี้นะครับผม มาที่กล่องเครื่องมือนะ แล้วก็กด Booster นะครับผม มันก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาที่ หน้า booster เพื่อที่จะเปิด วี พี เอ็น นะครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกมาที่ตรงนี้นะ อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเปิด booster แล้วก็ยังเข้าเกมไม่ได้หรือว่าเกมช้านะ ให้เพื่อนๆลอง เลือกตัวนี้นะครับผม อ่าสำหรับผมถ้า ผมลองเลือกตัวนี้แล้วมันรู้สึกว่าเร็วขึ้นนะ ก็มาที่เปิดใช้งานครับผม อ่า ถ้ามันขึ้นว่าสำเร็จแล้วก็ ขึ้นว่าปิด booster นะ แสดงว่าอันนี้ booster เราก็เปิดทำงานอยู่นะครับผม ก็สำหรับการเปิด booster ก็จะประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราก็เข้าเล่นเกมเราได้ตามปกติเลยครับ